หนึ่งในโครงการที่เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยในปัญหาการจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันนี้ปัดพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กองกำกับการ หก กองบังคับการตำรวจจราจร ซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการตำรวจจราจรในพระราชดำริค่ะ ที่นี่จะมีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวตามปัดเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ
โครงการตำรวจจราจรในพระราชดำริ เป็นโครงการที่มีจุดเริ่มต้นมาจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงห่วงใยพสกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพมหานคร จึงทรงมีพระราชดำริที่จะแก้ไขปัญหาให้ทุเลาลง ด้วยการพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน แปด ล้านบาทให้กรมตำรวจนำไปซื้อรถจักรยานยนต์ เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ทำหน้าที่สายตรวจจราจร รวมทั้งเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อวิทยุสื่อสาร ค่าเบี้ยเลี้ยง และอุปกรณ์ที่จำเป็น โดยโครงการนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยพลตำรวจเอกสวัสดิ์อมรวิวัฒน์ อธิบดีกรมตำรวจ และพลตำรวจโทจำลองเอี่ยมแจ้งพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งทั้งหมดคือยศและตำแหน่งในขณะนั้น สนองพระราชดำริทันที โดยการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจจราจร จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย เข้ารับการอบรมความรู้เพิ่มเติมด้านการจราจร ตามพระราชดำริ รวมทั้งการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการประชาสัมพันธ์ กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลเอกเทียนชัยจันทร์มุกดา รองสมุหราชองครักษ์ นำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สิบ ล้านบาท ไปมอบให้เพิ่มเติม โดยอนุมัติแต่งตั้งพลตำรวจโทจำลองเอี่ยมแจ้งพันธ์ เป็นผู้อำนวยการโครงการพระราชดำริ นอกจากนี้ยังพระราชทานรถจักรยานยนต์อีก สิบ คัน และคูปองน้ำมันอีก หนึ่ง ล้านบาท เพื่อใช้เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทุกกรณี ตลอดจนนำหญิงใกล้คลอดส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วน
คุณผู้ชมคะและผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับโครงการตำรวจจราจรในพระราชดำรินะคะ ก็ให้เกียรติมาอยู่ข้างๆบัตรแล้วค่ะ เราได้รับเกียรติจากพันตำรวจโทพายัพสมบูรณ์นะคะ รองผู้กำกับการหกกองบังคับการตำรวจจราจรค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ ก็พูดถึงโครงการนี้นะคะ จริงๆหลายคนอาจจะพอเคยได้ยินนะคะ เพราะว่าก็มีหลากหลายเคสหลากหลายกรณีที่สร้างผลงานเอาไว้ด้วย แต่จริงๆแล้วโครงการนี้มีที่มาอย่างไรบ้างคะ
อันนี้ต้องแนว โครงการเนี่ยมีแนวมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นท่านราช รองสมุทรราชวงศ์รักษ์นะครับท่านพลเอกเทียนชัยจันทร์มุกดานะครับก็มี เรียกทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในสมัยนั้นนะครับคือท่าน พันพลตำรวจโทจำลองเอี่ยมแจ้งพันธ์นะครับเข้าปรึกษาว่า ในหลวงเนี่ยท่าน กับสมเด็จย่านะครับท่าน จะพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับ พระองค์ละสี่ล้านเนี่ยให้ รวมจำนวนทั้งหมดแปดล้านเนี่ยนะครับ ให้ตำรวจเนี่ยมาซื้อจักรยานยนต์เพื่อแก้ไขปัญหาซึ่งสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยสภาพการจราจรเริ่มจะติดขัดมากขึ้นนะครับ ท่านก็เลยมีความเมตตาที่จะให้ประชาชนท่านเนี่ยนะครับเดินทางไปมาสะดวกนะครับก็จะกำหนดโครงการนี้ขึ้นมาครับผม
ค่ะ ซึ่งเราเน้นพื้นที่ไหนเป็นจุดแรกคะในตอนที่ริเริ่มโครงการนะคะ
ตอนนั้นจะเน้นถนนสายหลักในในในเขตกรุงเทพชั้นในนะครับเช่นถนนสุขุมวิทพระรามสี่ครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ พอเราเริ่มมีโครงการมาแล้ว ก็ได้มีการต่อยอดหรือว่าเริ่มมีการปรับรูปแบบการทำงานอย่างไรบ้างอะคะ
ครับก็เราก็ยังสนองแนวพระราชดำรินะครับห้าประการเพื่อบรรเทาปัญหาจราจรนะครับหนึ่งก็คือแสวงหาแนวทางในการใช้รถใช้ถนน ของประชาชนให้เคารพกฎและมีมารยาทนะครับสองเนี่ยใช้รถจักรยานยนต์นะครับเป็น หน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ไขปัญหา นะครับยังจุดที่มีรถติดนะครับเปรียบเสมือนขับรถนำขบวนนะครับโดยเมื่อมือขบวนติดจักรยานยนต์จะเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับสามเนี่ยใช้จักรยานยนต์เนี่ยครับ
ค่ะ
สายตรวจจราจรในถนนเนี่ยให้รถขึ้นตัวไปเรื่อยๆนะครับตามความเหมาะสมนะครับสี่เนี่ยถนนที่เป็นคอขวดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาให้รถได้เคลื่อนตัวให้รถเคลื่อนตัวไปได้นะครับเปรียบเสมือนเทน้ำไปออกจากขวดนะครับ
ค่ะ
อันที่สี่เนี่ยครับก็แสดงหา ก็ให้ประชาชนนะครับผู้ใช้รถเนี่ยนะให้ความร่วมมือกับในการแก้ไขปัญหาจราจรร่วมกันนะครับก็มีห้าแนวทางครับผม
ค่ะ ทีนี้เนี่ยพอเราได้มีการทำโครงการมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะปัญหาหลักๆเนี่ยอาจจะพบว่าเป็นเรื่องของการจราจรติดขัด
ครับ ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วสาเหตุของที่ทำให้จราจรติดการจราจรติดขัดเนี่ยก็มีสาเหตุย่อยลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือหนึ่ง ในอย่างที่ทราบกันนะครับหนึ่งจำนวนรถมากนะครับถนนก็น้อยนะครับแล้วก็ บางส่วนเนี่ย ก็จะมีสิ่งเข้าไปกีดขวางในถนนนะครับปัญหาหนึ่งก็คือรถที่จอดเสียนะครับในรถจอดเสียเนี่ยทำให้เสียการจราจรในพื้นพื้นทางไปช่องหนึ่งนะครับก็จะทำให้เป็นคอขวด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็ มีโครงการ ตำรวจช่างนะครับหรือเรียกเรียกเรียกว่าหมอหมอรถเนี่ยนะครับเข้าไปแก้ปัญหาในกรณีถ้ารถเสียเนี่ยเราจะรีบเข้าไปแก้ไขเพื่อให้รถ
ค่ะ
คันที่เสียเนี่ยออกจากพื้นทางไปโดยเร็วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เนื่องจากสภาพการจราจรที่ติดขัดเนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือในส่วนของ ผู้ตั้งครรภ์นะครับจะคลอดนะครับในรถเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะนำพาไปที่โรงพยาบาลได้ทันนะครับและมีความจำเป็นอาจจะต้อง ทำคลอด ในที่ที่นั้นๆเลยนะครับในรถที่ที่อาศัยมาหรือว่าในบริเวณท้องถนนเลยนะครับ
ค่ะ อ่าอย่างที่เราบอกว่ามีเจ็บป่วย มีเรื่องของการทำคลอดด้วย เราได้มีอ่าผลงานหรือว่ามีเคสอะไรที่รู้สึกว่าโอ้โหนี่เป็นความท้าทายจริงๆเลย แล้วว่าแต่ผ่านมือของตำรวจไปได้ด้วยดีค่ะ
ก็ก็มีมีหลายเคสนะครับในกรณีคนหมดสติเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่รับการปั๊มหัวใจเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้สมองเนี่ยเลือดไม่ไปเลี้ยงนะครับก็อาจจะทำให้เป็นอัมพาตหรือพิการนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโครงการผลิตทุกคนเนี่ยนะได้การฝึกฝนนะครับก็สามารถที่ปฏิบัติได้อย่างเคส
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ
อันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า กระแสของชาวต่างชาติเนี่ยเมื่อเขาไม่ได้มาเจอ ประสบการณ์เนี่ยเขาไปพูดปากต่อปากเนี่ยมันก็ทำให้ ภาพลักษณ์ของเราได้ดีขึ้นนะครับอันนี้อันนี้มีเคสหนึ่งนะครับในกรณีชาวต่างชาติหมดสตินะครับ
ค่ะ อืม
นะครับส่วนในส่วนของ ทำคลอดนะครับก็ก็ มีเป็นจำนวนร้อยตั้งแต่เปิดโครงการเนี่ยมีร้อยกว่าร้อยกว่าเคสนะครับ
ค่ะ
แต่เคสที่ประทับใจเนี่ยน่าจะเป็นเมื่อเดือน เมื่อช่วงต้นปีนะครับเพราะว่า วันนั้นก็มีฝนตกด้วยนะครับแล้วก็ เกิดขึ้นพร้อมกันทีเดียวสองรายนะครับ
เหรอคะ
ครับที่ประชาอุทิศนะครับแล้วก็
ค่ะ
บนทางด่วนนะครับเราก็
อืม
ต้องหนึ่งต้องทำงาน เพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับวันนั้นเกิดฝนตกด้วยนะครับก็ก็เป็นอะไรที่
ค่ะ
ท้าทายนะครับแต่ว่าผลที่ได้รับที่ที่เราทำไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ทั้งทั้งสองรายเนี่ยก็ปลอดภัยทั้งคู่นะครับทั้งคุณพ่อทั้งแม่ทั้งเด็กนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่เราคิดว่าวันนั้นมันน่าจะเป็นวันที่ดีที่สุดนะครับของเราครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งต้องย้ำกันอีกครั้งว่าตำรวจจราจรเนี่ยนะคะที่ที่เป็นตำรวจคนหมอคนนี่ด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เป็นผู้ชายด้วย
ครับ
แต่ไปได้ลงไปในงานที่มีความละเอียดอ่อน
ครับ
มากๆเลยแสดงให้เห็นความพิเศษของตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริกับตำรวจจราจรปกติทั่วไปอย่างไรบ้างคะ
ครับ คือคือ จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเราได้รับการปลูกฝังหรือได้เรียนมาสถาบันด้วยกันมาในกันแต่เพียงแต่ว่าเราแบ่งหน้าที่การงานออกมาทำตอนนี้เนี่ยในส่วนของจราจรโครงการพระราชดำริเนี่ยนะครับเราก็
ค่ะ
ก็เหมือนกันไปปกตินะก็คือทำให้รถมันเคลื่อนตัวไปได้นะครับแก้แก้ปัญหาจราจรนะครับแต่ว่าเกณฑ์สิ่งหนึ่งที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเนี่ยครับ มีเนี่ยครับคือจิตอาสาคือ
ค่ะ
น้องๆที่อยู่เนี่ยที่ทีมที่ทำเนี่ยคือพวกนี้เขามีจิตอาสาจริงๆแล้วเขาอยากจะบริการจริงๆเขาอยากจะให้คนเจ็บคนป่วยคนที่มีปัญหาเนี่ย หมดปัญหาตรงนั้นไปนะครับนะครับก็ทำให้เขาแบบ
ค่ะ
คือเขาทำด้วยใจจริงๆนะครับในส่วนของจราจรพื้นที่จริงๆแล้วทุกคนก็ทำได้นะครับแล้วเขาก็ก็ทำได้ดีหลายๆเคสเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ในภาพของสื่อก็อาจจะไม่ออกเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆด้วย ด้วยเงื่อนไขความเป็นตำรวจจราจรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะโครงการพระราชดำริหรือจราจรพื้นที่นะ ทุกคนก็มุ่งหวังจะให้ ปัญหาที่เกิดแต่ละวันหมดไปเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะเพียงแต่ว่าหน่วยงานของเราในโครงการพระราชดำริก็อาจจะเฉพาะทาง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่มันจะ
รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงแค่นั้นเอง
ได้ครับใช่ครับ
ค่ะซึ่งปัจจุบันเรามีทีมงานจำนวนเท่าไหร่คะในในทีมปฏิบัติการ
ทีมปฏิบัติการตอนนี้นะครับฝ่ายปฏิบัติเรามีทั้งหมดเก้าสิบคนนะครับเก้าสิบคนนะครับที่ที่ที่เป็นโรงภาคสนามจริงๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่แล้วก็ทั้งเก้าสิบคนเนี่ยสามารถช่วยช่วยทำคลอดนะครับต้องบอกว่าช่วยนะครับไม่ใช่ทำคลอดนะต้องช่วยทำคลอดได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เก่งๆจริงๆเนี่ยเรามีประมาณสิบกว่าคน
มือฉมัง <laughs> ค่ะ
มือสมัครอะไรเนี่ยนะครับก็คือเป็นเป็นพี่เลี้ยงด้วยเป็นอะไรเนี่ยนะครับแต่การทำงานเนี่ยทำเป็นทีมนะครับเราจะไม่ส่งไม่ปล่อยให้เด็กไปคนเดียวนะครับไม่ให้ทำคนเดียวนะครับเราจะไปกัน
ค่ะ
อย่างน้อย นะครับเพื่อช่วยกันนะครับแล้วก็ ประกอบกับตอนนี้ครับการสื่อสารนะครับการประสานงานระหว่างหน่วยเนี่ยมันคล่องตัวขึ้นนะครับบางที
ค่ะ
เราไปพบเหตุก่อนนะครับเราก็ดำเนินการก่อนแต่บางครั้งเนี่ย ทางกู้ภัยเขาไปประสบเหตุก่อนเขาก็อาจจะทำก่อนแต่เราก็จะสนับสนุนกัน support กันตลอดนะครับ
ค่ะก็คืออำนวยความสะดวกเพราะว่า
ใช่ครับ
นึกแม้กระทั่งมีคนเจ็บมีคนคลอดบุตรเนี่ยนะคะหรือว่ารถเสียเนี่ยสุดท้ายก็ต้องมีการอำนวยการจราจรให้มันราบรื่นต่อไปได้ด้วยนะคะหรือว่านำคนเจ็บก็ต้องนำต่อไปสู่โรงพยาบาล
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะจะเห็นได้ว่าหน้าที่ในการปฏิบัติงานนะคะก็มีความละเอียดนะคะมีเรื่องของความรอบคอบมีความรับผิดชอบและที่สำคัญที่สุดนะคะก็อย่างที่ท่านรองได้เรียนให้เราทราบก็คือเป็นเรื่องของจิตอาสานั่นเองนะคะเราได้รับทราบที่มาที่ไปของโครงการกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาสัมภาษณ์นะคะพบกับผู้ที่ลงปฏิบัติงานจริงๆดีกว่านะคะในช่วงแรกนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองมากค่ะ
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับ
พักกันสักครู่ค่ะ